และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเกม ragnarok tactics 2 ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ เพราะผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่เกม ragnarok tactics 2 อีกเช่นเคยครับ และสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำ3เทคนิควิธีการหา costume สำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองครับ เพราะว่าผู้เล่นส่วนมากนะครับ หรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะมองข้ามครับในเรื่องของการหา costume ครับ ซึ่งความจริงแล้วนะครับในส่วนของระบบตัวนี้เนี่ยมันเนี่ยจะบวกค่าพลังครับ และรวมไปถึงค่า status ต่างๆเนี่ยให้กับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะจัดๆเลยนั่นเองครับ ส่วนมันเนี่ยจะหามาจากไหนบ้าง แล้วเงื่อนไขของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะไปรู้ในส่วนของช่องทางต่างๆ ในการหานะครับ อันดับแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่พอนเทล่านะครับ จากนั้นแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่บ้านครับ แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่รวบรวมครับ แล้วเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะมีในส่วนของระบบฟังก์ชันครับ ชุดภาพประดับผมนะครับ คือเอาง่ายๆแหละว่าระบบฟังก์ชันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆ สมุดสะสมนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เขาเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขให้กับเราเนี่ยแบบนิดหน่อยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มันจะมี costume แบบจับคู่นะครับ หรือว่าบางอันเนี่ยก็จะเป็นแบบอันเดียวนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับในส่วนของหมวกโปลิงเนี่ยแต่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครอบครองนะครับ หรือว่าได้รับมาเนี่ยก็จะบวกในส่วนของค่า status เพิ่มเติมนะครับ มันเนี่ยก็จะมีเกรดนะครับตั้งแต่สีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสีม่วงนะครับ รู้สึกว่านะครับระดับที่สูงที่สุดเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของสีทองนั่นเองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถครับเก็บสะสม costume พวกนี้นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถได้รับในส่วนของค่า status พิเศษที่บวกหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถครับกดดูนะครับว่าตัวละครหรือว่า ID ของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยมี buff ในส่วนของ costume เนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สามารถทำการกดเช็คได้ด้วยนะครับ เสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ให้เราเนี่ยทำการครับกดจิ้มนะครับมาที่ตัวละครหลักนะครับ ซึ่งในส่วนของ costume นะครับจะใส่ได้เพียงแค่ตัวละครหลักเท่านั้นนะครับ ซึ่ง costume แต่ละชิ้นนะครับ มันจะมีฟังก์ชันนะครับในการปลดล็อกค่า status พิเศษเนี่ยอยู่ 5 ระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งในส่วนความสามารถพรสวรรค์ขั้นแรกนะฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องอัพระดับเลเวลของเขาเนี่ยจนถึงเลเวล 30 ซะก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำการปลดล็อกได้ครับ ส่วน stack ที่2ครับก็เป็นเลเวล 60 นะครับ อันที่ 3 ก็ 90 ครับ อันที่ 4 120 ครับ จนไปถึงขั้น 5 นะครับ นั่นก็คือเลเวล 150 นั่นเองนะครับ ถึงจะสามารถทำการปลดล็อกได้ครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมครับเราเนี่ยสามารถครับทำการ reset ได้เนี่ยผมเนี่ยจะทำการ reset ครับเสร็จทีนี้ครับเขาเนี่ยก็จะทำการนะครับคืนในส่วนของไอเทมอัปเกรดเนี่ยมาให้กับเรา เสร็จทีนี้นะฮะท่านผู้ชมครับในส่วนของไอเทมการอัปเกรดนะครับในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยก็หาโคตรง่ายจัดๆเลยนะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มเข้ามาในส่วนของกิลครับ จากนั้นแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดเข้าไปที่ dungeon guild ครับ เสร็จทีนี้นะท่านผู้ชมครับให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่รางวัลคุกใต้ดินครับ มันนะครับก็จะมีรางวัลแบบส่วนตัว และก็รางวัลของกิลครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับอ่านเงื่อนไขตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งความสามารถนะฮะท่านผู้ชมครับในส่วนการลง dungeon guild นะ เราเนี่ยสามารถครับกดผ่าน skip เลยก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยต้องลงทุกวันนะผมแนะนำเนี่ยกดข้ามไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมได้มาอีกแล้วนะฮะเสร็จทีนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจที่จะมองข้ามนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอยสังเกตครับรูปเจ้ากล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสามารถครับกดรับไอเทมได้ด้วยนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกดรับไปแล้ว เสร็จทีนี้ผมเป็นหัวกิลใช่ไหมอันนี้ผมเพิ่งเปิดดันใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ลูกกิลเนี่ยเคลียร์บอสหลาย ๆ ตัวก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับในเรื่องของการหาวัตถุดิบนะครับในการอัปเกรดครับและก็คุณสมบัตินะครับในส่วนของ costume ของเจ้าเกมนี้ครับ แล้วเสร็จทีนี้นะครับช่องทางในการหาช่องทางแรกครับ ก็โคตรง่ายและก็โคตรคลาสสิกเลยครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่โปรไฟล์ครับ จากนั้นแล้วกดเช็คชื่อประจำวันครับ เห็นไหมพอท่านผู้ชมครับทำการเช็คชื่อนะท่านผู้ชมครับ ในทางระบบก็จะทำการแจกในส่วนของ costume ด้วย ก็อย่างเช่นในกรณีตัวอย่างครับ แต่ว่า ID ตัวนี้เนี่ยทำการครับเช็คชื่อนะครับว่าล็อกอินภายในเกมเนี่ยครบ 12 วันครับผมก็จะได้ครับในส่วนของหมวกตัวนี้นะครับ เสร็จทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าครบถึง 30 วันครับก็จะได้อีกนะครับ อันนี้เป็นเกรดสีทองเลยว่ะท่านผู้ชมครับ ส่วนนี้เนี่ยเป็นเกรดสีม่วงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ส่วนช่องทางต่อมาครับในการหานะฮะท่านผู้ชมครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่กิลอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่สงครามตีเมืองครับ ทุกๆ ครั้งนะครับที่ว่าเราเนี่ยจะทำการเคลื่อนย้ายครับในทางระบบเนี่ยจะใช้นะครับเนี่ย Red Potion นะครับในการเคลื่อนย้ายครับ แต่ว่าก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะทำการเคลื่อนย้ายครับท่านผู้ชมก็ทำการส่องดูก่อนนะ ว่าเมืองไหนหรือว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยที่เราเนี่ยสามารถตีไหวครับเนี่ยกดดูได้มันก็จะมีค่า CP บอกอยู่นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย map มันโคตรไกลเลยนะท่านผู้ชมครับโคตรกว้างจัดๆเนี่ยกดดูได้นะ ด้านบนด้านซ้ายด้านขวามีเยอะแยะมากมายครับ เสร็จทีนี้ครับพอเราเนี่ยทำการ PK นะท่านผู้ชมครับ ในส่วนของค่า HP ตรงนี้จะค่อยๆ ลดลงไปนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถครับเติมกับมันได้ด้วยนะ เห็นไหมก็ใช้ Red Potion นี่แหละในการเติมค่า HP ครับ และถ้าหากว่า Red Potion หมดนะท่านผู้ชมครับ สามารถครับใช้เจ้าเหรียญโปลิงเนี่ยซื้อได้นะครับ ก็วิธีการเล่นก็ไม่ยากนะ หรือถ้าหากใครนะครับอยากที่จะรู้ในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันนี้นะท่านผู้ชมครับ ก็สามารถนะครับกดตรงเครื่องหมายอะไรเอ่ยเลยก็ได้นะครับเสร็จทีนี้เขาเนี่ยก็จะบอกกับเรานะครับว่าเงื่อนไขนะครับในการผลิตครับเหรียญ Gil Silver เนี่ยเราเนี่ยจะสามารถได้รับเยอะๆเนี่ยยังไงนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูด้วยนะ บางด่านเนี่ยมันจะขึ้นคูณ 2 ด้วยนะ บางเมืองนะฮะแต่ว่าผมลองจิ้มไปแล้วโอ้โหแม่ง CP ยังโหดจัดๆนะฮะตีไม่ไหวนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคูณ 2 โอ้โหแม่งโคตรเยอะจัดๆนะครับ เสร็จทีนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่ร้านค้าครับแล้วก็กดมาตรงด้านล่างครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถครับใช้เจ้าแต้มตัวนี้แหละมาทำการแลกเปลี่ยนในส่วนของ costume ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเหรียญตัวนี้เนี่ยไปหมุนสล็อตก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ซึ่งในส่วน costume ครับก็จะมีสีฟ้า สีม่วง และก็สีทองนะครับ รู้สึกว่านะท่านผู้ชมครับในส่วนสีม่วงเนี่ยขั้นแรกจะบวก HP 2% นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นสีทองเนี่ยในส่วนของ stack แรกครับจะบวก HP 4%ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมครับก็ลองดูในสมุดสะสม costume แล้วก่อนนะครับ ถ้าหากว่าขาดสีม่วงก็แนะนำให้ซื้อสีม่วงก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกในส่วนของค่า status ต่างๆ ในส่วนของสมุดสะสม costume นั่นเอง แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยวิธีการหาเหรียญตัวนี้ล่ะ เราจะหามันมาได้ยังไงครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการครับกดจิ้มครับในส่วนของผลงานนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับในส่วนของฝึกฝนนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีครับโอ้โหแม่งตรงด้านล่างนะฮะท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าผมเนี่ยเคยได้แล้วนะ ในจดหมายนะครับ เคยรับไปแล้วด้วยนะฮะแต่ว่าไม่รู้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วนะ ก็เงื่อนไขของเขานะหลักๆนะ เข้าร่วมการสังหารในสงครามตีเมืองผู้เล่นครับสะสม3ลายนะครับ ก็จะได้ครับ อันนี้5ลายนะครับ แล้วก็10ลายนะครับ ก็วิธีที่ 2 ก็คือการหาแต้มพวกนี้แหละ แล้วก็เอาไปแลกนะครับ ส่วนช่องทางในการหา costume ช่องทางสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ในส่วนของระบบ Achievement นี่แหละ เนี่ยลองเลื่อนดูครับ เพียงท่านผู้ชมครับท้าทายในส่วนของสงครามตีเมืองครับเนี่ยเป็นจำนวนครั้งนะ ก็จะสามารถได้รับในส่วนของ costume ครับ อันนี้เนี่ย300 ครั้งนะครับ ส่วนนี้ 100 ครั้งนะ อันนี้ 20 ครั้งครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตีเมืองสะสมนะครับ 50 ครั้ง อันนี้เขาไม่ได้บอกด้วยนะว่าต้องแพ้หรือว่าชนะ เอาแค่จำนวนครั้งนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยก็ไปรีแบบรัวๆเลยก็ได้นะ เนี่ยกดไปที่กิลใช่ไหม แล้วก็กดไปที่สงครามตีเมืองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการครับเนี่ยใช้เจ้าเหรียญนี่แหละนะครับรีรัวๆเลยนะครับ ซึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะแพ้หรือว่าชนะใช่ไหม ก็สามารถครับท่านผู้ชมครับมาทำการเคลื่อนย้ายครับแล้วก็ท้าดวลไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าจำนวนหมดหรือว่าค่า SP หมดก็ใช้เหรียญโกโปลิงครับในการซื้อเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสามารถหาได้ไม่ยากนะฮะในส่วนของ costume ระดับต้นๆนะครับ ยังไงเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ลองไปทำตามดูได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม